ยังอยู่กับเราครับในรายการ Key to Success ครับ และเรากำลังพูดคุยถึงปฏิบัติการต้านผิวขาดน้ำซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก เพราะจะทำให้ท่านนั้นได้ดูแลตัวเอง และสร้างธุรกิจให้ประสบความสำเร็จด้วย ดังนั้นไปติดตามชมกันต่อครับ กับเภสัชกรหญิงวิจิตรา ตรงศิริครับ
มาดูตัวกันแดดที่โด่งดังมาก ตัวนี้ค่ะ ขายตั้งแต่หลาย ๆ ท่านยังไม่เกิดก็มีนะคะ ก็คือขายมา สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ ขายตั้งแต่วันแรกที่เปิดบริษัท ปัจจุบันก็ยังคงขายดีอยู่นะคะ เพราะเป็นผลิตภัณฑ์กันแดดที่ไม่มีส่วนผสมอะไรเลย นอกจากตัวกันแดดเท่านั้น แล้วก็มีตัวเบสให้ความชุ่มชื้นเล็กน้อยนะคะ เหมาะสำหรับผิวผสม ผิวธรรมดาจนถึงผิวแห้ง แล้วทำไมจึงดีตลอดกาล เพราะอัตราการแพ้น้อยที่สุดคนที่กลัวการเติมสารต่างๆลงไป แล้วกลัวว่าจะแพ้ ดิฉันแนะนำนะคะ เวลาจะมาใช้ผลิตภัณฑ์กิฟฟารีน อาจจะเริ่มต้นด้วยชุดผลิตภัณฑ์หลอดสีฟ้าแบบนี้แหละ ครีมล้างหน้าก็หลอดสีฟ้า ก็ไม่ได้เติมอะไรก็มีแค่ตัวล้างหน้านะคะ ตัวกันแดดก็เน้นแค่การกันแดดอย่างเดียวไม่ได้มีสารเติมอะไรเพิ่มไปนะคะ แต่สูตรที่พัฒนาต่อมาก็จะเป็นสูตรไวทิส อันนี้เติมสารสกัดชะเอม ซึ่งมีคุณสมบัติ ตัดวงจรการสร้างเม็ดสีสีดำนั่นเอง เรียกว่ากันแดดด้วย แล้วก็ลดการสร้างเม็ดสีสีดำทำให้หน้าขาวขึ้นนะคะ สองสูตรเนี่ยมีค่าการกันแดดเท่ากันก็คือ เอส พี เอฟ สามสิบ หมายความว่าปกป้องผิวได้ยาวนานกว่าผิวที่ไม่ทากันแดดเนี่ย ซึ่งผิวที่ไม่ทากันแดดปกติจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือผิวจะร้อนแดงแล้วก็เริ่มหมองคล้ำเนี่ยภายใน สิบห้า นาทีนะคะ ค่า เอส พี เอฟ คือตัวเลขบอกเวลา อย่าง เอส พี เอฟ สามสิบ ก็คือ สามสิบ คูณ สิบห้า นาที ลองหารเป็นชั่วโมงก็เฉลี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะคะงั้นสองสูตรเนี่ยจะดีในคนที่ไม่ค่อยออกแดด ทำงานในที่ร่มเจอแสงไม่ค่อยแผดกล้าเท่าไหร่นะคะส่วนต่อมาก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราไปได้รางวัลค่ะ ไปได้รางวัล Best Skin Care ที่ฮ่องกงนะคะ นั่นก็คือสูตร Glamorous ค่ะ สูตร Glamorous เนี่ยเป็นสูตรที่ดังมากเลยนะคะ ซึ่งในสูตรเนี่ยจะมีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ แล้วก็ พี เอ บวกบวกบวก ที่เรากำหนด พี เอ บวกบวกบวก ก็คือมันน่าที่จะบอกค่ะ พี เอ สามบวก หมายความว่าปกป้องรังสี ยู วี เอ จากแสงไฟได้สูงสุดถึงขั้นคลื่น สี่ร้อย นาโนเมตร ซึ่งเป็นคลื่นที่แสงไฟเนี่ยสามารถแผดลงไปได้ลึกสุด ไม่มี ไม่สามารถแผดลึกได้กว่านี้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้กำหนดค่า พี เอ ก็แปลว่ามันไม่ถึง สาม บวก เลยไม่ต้องกำหนดไป กำหนด กำหนดทำไมนะคะ แต่พอกำหนดถ้ามันปกปกป้องได้เราจะกำหนดถึง สาม บวกเลยนะคะ สูตรเนี่ยเขาเรียกว่าพร้อมเลยค่ะ ทั้งปกป้อง ยู วี บี ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ปกป้อง ยู วี เอ มากสุดเท่าที่แสงไฟจะแผดจ้าลงมาได้ จึงได้รับความนิยมสูงสุด แล้วก็มีตัวบำรุงด้วยนะคะ ส่วนสูตรนี้ Super Sunblock เก้าสิบเก้า เป็นอีกสูตรหนึ่งที่ตอนเราออกจำหน่ายเนี่ยฮือฮามากเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่โดนแดดเยอะๆ เหงื่อออกเยอะๆ ทำงานกลางแจ้ง คนที่เป็นนักประดาน้ำต้องอยู่ข้างบนบกบ้าง กระโดดลงน้ำบ้าง ชาวไร่ชาวนาชาวสวน หรือแม้แต่คนทำงานกลางแจ้งทุกท่านนะคะ แนะนำให้ใช้สูตร Super Sunblock นี่แหละ เพราะค่า เอส พี เอฟ สูงถึง เก้าสิบเก้า ทีนี้มาดูรายละเอียดของตัว Glamorous เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกตัวเนี้ยทำไมจึงได้รางวัล นั่นเป็นเพราะว่าเป็นการเอ่อเขาเรียกว่าปรุงสูตรที่ดีที่สุดของการทากันแดด นั่นก็คือเนื้อครีมเกลี่ยง่าย ความมันพอเหมาะก็คือมันบ้างนะคะ ไม่ใช่ไม่มันเลย ความมันพอเหมาะ และที่สำคัญสามารถใส่ตัวบำรุงด้วยนอกเหนือจากตัวกันแดด ข้อนี้จะเป็นข้อได้เปรียบเหนือกว่า Super Sunblock เก้าสิบเก้า เพราะ Super Sunblock เก้าสิบเก้า เราไม่สามารถใส่ตัวบำรุงอะไรเลย เพราะเทคโนโลยีช่วงนั้นยังทำไม่ได้ แต่อันนี้คือผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะ พศเนี้ยทำได้แล้ว เราใส่ตัว Radiant ซี อาร์ ซึ่งเป็นวิตามินซี สูตรเพิ่มประสิทธิภาพที่เราใส่ในชุด Glamorous นี่แหละ มีคุณสมบัติต่อต้านริ้วรอยด้วยนอกเหนือจาก Whitening นะคะ เราใส่สารสกัดจากสาหร่ายทะเล ตรงเนี้ยเป็นที่ยอมรับแล้วล่ะค่ะว่าเครื่องสำอางบางยี่ห้อนะคะ เขาใช้ตัววัตถุดิบเป็นสาหร่ายทะเลล้วนๆเลยค่ะ แล้วก็ขายแพงมากๆเลยค่ะ อยากทราบยี่ห้ออะไรก็ไปดูแถวเคาน์เตอร์แพงๆก็แล้วกัน อันนี้ก็มาใส่ไว้ใน Glamorous เอส พี เอฟ ห้าสิบ ด้วย ใส่วิตามิน อี ซึ่งเป็นวิตามินที่ดิฉันชอบที่สุด เป็นวิตามินที่มีการกระตุ้นให้มีการสร้างเซลล์ใหม่ พอเซลล์ใหม่เกิดขึ้นก็จะมีการเก็บน้ำได้มากกว่าเซลล์เก่า แล้วยังเป็นวิตามินนะคะที่ส่งเสริมให้มีการเคลือบผิว เพราะฉะนั้นวิตามิน อี เนี่ยถ้าผสมอยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวไหน สูตรนั้นต่อต้านริ้วรอย สูตรนั้นทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้น ด้วยการเก็บน้ำได้ดีขึ้น ใส่ไว้ด้วยใน Glamorous สูตรนี้ค่ะใส่วิตามิน บี ห้า อันนี้เป็นตัวเสริมในการเก็บน้ำนะคะ ตัวหลักจะเป็นวิตามิน อี สองตัวแรกเป็นตัวบำรุงนะคะ แล้วก็ใส่ตัวกันแดด ส่งผลให้ได้ทั้งกันแดดแล้วก็บำรุง ผิวค่อนข้างมัน ไม่อยากใช้อะไรเยอะแยะก็ใช้สูตรนี้แหละ เข้าใกล้ฤดูร้อนแล้ว หลายๆคนบอกไม่อยากทาอะไรเยอะหน้ามันเหนอะหนะไปหมด อย่าลืมสูตรนี้เป็นคำตอบที่ดีที่สุดง่ายที่สุดนะคะ เนี่ย Radiant ซี อาร์ คำอธิบายสั้นๆก็คือมันคือวิตามินซีแต่มีตัวอื่นๆผสม ส่งผลให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นในการต่อต้านริ้วรอยนอกเหนือจาก whitening นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูสูตรใหม่ล่าสุด ตอนนี้ยังใหม่ล่าสุดอยู่นะคะ นั่นก็คือในชุด Glamorous เนี่ย เรามีสูตรกันแดดที่โด่งดังก็คือตัว เอส พี เอฟ ห้าสิบ ใหม่ล่าสุดก็คือ Ultra ยู วี Block นะคะ เอส พี เอฟ เจ็ดสิบ พี เอ สามบวกเหมือนกันเลย ก็คือปกป้องรังสี ยู วี เอ ได้เท่ากัน แต่ค่า เอส พี เอฟ เจ็ดสิบ แปลว่าปกป้องได้ยาวนานกว่าถึง สิบเจ็ด ชั่วโมงทีเดียวค่ะ แล้วทำไมต้องปกป้องยาวขนาดนั้น เพราะสูตรนี้เป็นเนื้อโลชั่นเหมาะสำหรับคนผิวค่อนข้างมัน หรือผิวผสม หรือมันแผลบไปเลยก็เลือกสูตรนี้นี่แหละนะคะ พอทาไปแล้ว ต่อให้ลงน้ำนะคะ ต่อให้เจอน้ำสาดเข้ามา ต่อให้เจอละอองฝนอะไร กันแดดตัวนี้ไม่หลุดค่ะ ยกเว้นว่าท่านตั้งใจจะเช็ดออกหรือล้างออกจริงๆนะคะ นี่มาดูตัวบำรุง ตัวแรกเป็น night cream สูตรดั้งเดิมธรรมดาธรรมดานี่แหละ หลอดสีฟ้านี่แหละนะคะสิ่งสำคัญที่ใส่ไว้ใน night cream สูตรนี้ ก็คือไอ้เจ้า เอ็น เอ็ม เอฟ นี่แหละ เรียกว่าอยากเสียไปจากผิวใช่ไหม ใส่เติมเข้ามาเลย อยู่ใน night cream สูตรนี้ค่ะ แต่ไม่ใส่อย่างอื่นแล้วนะ ใส่แค่ เอ็น เอ็ม เอฟ สูตรเดียว เพราะฉะนั้นจึงเหมาะกับผิวที่ยังไม่ค่อยมีปัญหาริ้วรอยอะไร ถ้าจะใช้ตัวเดียวเดี่ยวๆ ก็เหมาะสำหรับอายุยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ประมาณสัก เอ่อ สิบห้า ปีเป็นต้นไปถึงประมาณสักไม่เกิน สามสิบห้า ปีเนี่ย อยากบำรุงด้วยสูตรนี้สูตรเดียวในตอนกลางคืนใช้ได้ แต่ถ้าเกิน สามสิบห้า เกิน สามสิบ สามสิบห้า ไปแล้วเริ่มมีปัญหาอย่างอื่น ควรจะเลือกสูตรอื่นนะคะ เพราะสูตรนี้มันไม่ได้ใส่อะไรมากมายนอกเหนือจาก เอ็น เอ็ม เอฟ มาดูสูตรสูตรอื่นๆที่ว่านะคะ เราก็จะมีตัว Youth Regain Cream ที่เห็นบนจอเนี่ยล้วนเก็บกักน้ำให้กับผิวนะคะ Youth Regain จะอยู่ในชุดแกรมมาลัสจึงมีวิตามินซีเป็นส่วนประกอบหลัก ทีนี้วิตามินซีเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าเกี่ยวกับ whitening เกี่ยวกับต่อต้านริ้วรอย แล้วมันเก็บน้ำให้กับผิวอย่างไร วิตามินซีเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะไม่เกี่ยวกับการเก็บกักน้ำโดยตรง แต่มันเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระค่ะ มันจึงช่วยยืดอายุผิวของเซลล์ ทำให้เซลล์ของเราเนี่ยมันมีอายุนานขึ้นก็คือไม่ใช่แก่เร็วนะคะ เซลล์ผิวจะมีอายุนานขึ้น จึงเก็บกักน้ำในตัวเองได้มากขึ้นเป็นการช่วยทางอ้อม แล้วก็ดีตรงที่ว่าสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ในคนที่ไม่อยากซื้อหลายๆตัว คนผิวมันก็ใช้ได้เพราะเป็นเนื้อโลชั่นนะคะส่วนซูเปอร์วิตามิน อี เป็นวิตามิน อี สูตรพัฒนา นั่นก็คือซึมสู่ผิวได้เร็ว เหมาะกับทุกสภาพผิวด้วย และอย่างที่ดิฉันแอบบอกเมื่อกี้ วิตามิน อี เป็นตัวเก็บน้ำที่ดีที่สุดของผิวด้วย แล้วก็ยังกระตุ้นเซลล์เกิดใหม่นะคะ ในภาพนี้ยังมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Glamorous Regenerate Hydro Oasis Cream อุ้ยชื่อยาวมากเลยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่เหมาะสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวแห้ง เป็นตัวให้น้ำผิวเช่นเดียวกันนะคะ มาดูตัวให้น้ำผิวตัวเด่นๆเลยค่ะ ขอพูดกลุ่มวิตามิน E กับตัว Regenerate Cream เมื่อกี้นะคะ ในตัวของซุปเปอร์วิตามิน E เนี่ย มันจะเป็นวิตามิน E สูตรพัฒนา นั่นก็คือ มันจะไม่ใช่วิตามินอีธรรมดาอีกแล้ว ชื่อก็บอกว่าเป็นซุปเปอร์วิตามินอีนะคะ คุณสมบัติของซุปเปอร์วิตามินอีก็คือมันมีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินอีสูตรปกติ สี่สิบถึงหกสิบ เท่า เอาละสิ บางคนบอกว่าทำไมไม่บอกตัวเลขแน่ๆ ทำไมต้องบอกเป็นจำนวน range ขนาดนี้ คำตอบก็คือก็มันมาจากธรรมชาติน่ะ ในแต่ละฤดูกาลวิตามินอีที่สกัดได้มันไม่เท่ากัน ขึ้นกับปริมาณสารอาหาร ขึ้นกับน้ำที่ต้นปาล์มได้รับนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่ามันต้านอนุมูลอิสระได้ตัวเลขเป๊ะๆคงทำไม่ได้ เพราะเป็นจากธรรมชาติล้วนๆนะคะ อันนี้เราสกัดจากผลปาล์มจากประเทศมาเลเซีย ซึ่งเป็นแหล่งที่ดีที่สุดในการให้วิตามินอี ซุปเปอร์วิตามินอีเป็นสูตรโครงสร้างที่เรียกว่าโทโคไทรอีนอลเป็นสูตรที่มีความสามารถมากกว่าสูตรโทโคเฟอรอลซึ่งเป็นวิตามินอีธรรมดา สี่สิบถึงหกสิบ เท่า นี่คือตัวเลขที่ถูกต้องที่สุดแล้วนะคะ คุณสมบัติเด่นของวิตามินอีที่ได้ก็คือช่วยนำความชุ่มชื้นมาสู่ผิวได้ดีที่สุด และยังซึมซาบเร็ว เพราะเราเอ่อเอ่อ เขาเรียก formulate สูตรนะคะ เราปรุงสูตรเนี่ยให้มีคุณสมบัติเป็นเนื้อโลชั่น จึงซึมสู่ผิวได้ทุกสภาพผิว กลางวันก็ใช้ได้ไม่เหนียวเหนอะหนะ กลางคืนก็ใช้ได้ แต่ถ้าหน้าแห้งอาจจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่ หน้ามันใช้ได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเดี่ยวๆ โดยไม่ต้องเติมตัวอื่นเลยนะคะ ในส่วนของวิตามินอีอ่ะมาพูดถึงตัวหลักบ้าง เมื่อกี้เราบอกว่าซูเปอร์วิตามินอีเนี่ยแรงกว่าตัวเนี้ย สี่สิบถึงหกสิบ เท่า แต่ตัวนี้ก็ยังขายดีอีกเหมือนเดิมนะคะ เพราะมันเป็นวิตามินอี ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากธรรมชาติ ที่เป็นตัวดั้งเดิมดั้งเดิม แต่ก็ยังดีที่สุดสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวแห้ง เพราะมันจะช่วยเคลือบผิวเลยค่ะ มันจะช่วยเคลือบไว้ข้างบนป้องกันไม่ให้น้ำจากผิวระเหยออกมา แล้วยังป้องกันเซลล์ไม่ให้เสื่อมสภาพด้วยด้วยการเคลือบข้างบนเลยนะคะ นี่คือคุณสมบัติเด่นของมัน เพราะฉะนั้นจึงสามารถทาได้ทั่วทั้งใบหน้า แล้วก็บริเวณใต้ตา ซึ่งเป็นบริเวณที่มีความเหี่ยวหรือขาดน้ำมากที่สุดนั่นเอง แต่ปัญหามีอยู่ว่าผิวมันอย่าไปใช้นะ อาจจะเกิดสิว เพราะมันเคลือบแล้ว เวลาเจอน้ำมันจากคนหน้ามันซึ่งผลิตออกเยอะเกินไป มันจะรวมตัวกันแล้วก็ไปอุดตันรูขุมขนค่ะ คนผิวมันจึงไม่เหมาะสำหรับสูตรนี้ คนผิวมันใช้ซุปเปอร์วิตามินอีดีกว่านะคะ สูตรนี้เหมาะสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวแห้งค่ะ ดีที่สุดในการเก็บน้ำแล้วก็ต่อต้านริ้วรอย แล้วเราก็ยังมีอีกสูตรหนึ่งที่เรียกว่า อี คิว เท็น สูตรเนี้ยตอนออกจำหน่ายก็ดังเปรี้ยงเลยค่ะ เพราะทำให้คนที่เคยใช้วิตามินอีไม่ได้ เนื่องจากใช้แล้วเป็นสิว พอมาใช้สูตรนี้เอ้าใช้ได้ เพราะเราปรุงสูตรให้มีการซึมสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วนะคะ นอกเหนือจากวิตามินอีแบบ natural แล้ว เรายังใส่โคเอนไซม์ คิว เท็น ถ้าท่านอยู่ในกลุ่มเขาเรียกว่าสาวกผลิตภัณฑ์ความงาม ท่านจะคุ้นชื่อนี้โคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยมันจะเป็นตัวเสริมเอนไซม์ของร่างกายในการสร้างพลังงาน ถ้าเรารับประทานเข้าไป มันจะสร้างพลังงานให้กับอวัยวะของเราเกือบทุกทุกอวัยวะต้องใช้พลังงานนะคะ แต่ถ้าเรามาทาผิวจะสร้างพลังงานให้ผิวแล้วสร้างไปทำไมล่ะ ก็สร้างให้ผิวไม่แก่เร็ว สร้างให้ผิวมีการสร้างเซลล์ใหม่ได้เร็วนั่นเอง โคเอนไซม์ คิว เท็น จึงเป็นตัวทำให้ผิวเรียบนะคะ เมื่อมาเจอกับวิตามิน อี จึงช่วยยืดอายุผิวนำความชุ่มชื้นมาสู่ผิวค่ะ อื่นๆที่ใส่ไว้ก็คือวิตามิน A แล้วก็ Primrose Oil Primrose Oil ก็มีงานวิจัยที่ชัดเจนว่าช่วยในการอุ้มน้ำไว้ที่ผิวเช่นเดียวกันนะคะ สูตรนี้จึงเป็นสูตรสำหรับบำรุงผิวในผิวธรรมดาถึงผิวแห้ง ส่วนผิวมันจริงๆก็ยังคงใช้ได้ เพราะในตอนกลางคืนอาจจะมันได้บ้าง เพราะมันไม่ได้มันมากมายอะไรนะคะ แต่ถ้ามันจะจัดจนถึงเป็นสิวเราก็ไม่แนะนำอยู่ดีนะคะ คนเป็นสิวให้หลีกเลี่ยงกลุ่มวิตามิน อี ไปก่อน หายสิวแล้วให้กลับมาใช้นะคะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งทั่วใบหน้า แล้วก็จะใช้รอบดวงตาก็ไม่ได้ว่ากันนะคะ แต่ในความเห็นนะคะ สูตรนี้ใช้ทั่วใบหน้าจะดีที่สุด เพราะสูตรรอบดวงตาแล้วก็มีให้ท่านเลือกมากมายหลายสูตรแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือสามตัวของกลุ่มที่มีวิตามิน อี อยู่ในส่วนผสม เป็นตัวป้องกันผิวสูญเสียน้ำที่ดีที่สุด สูตรนี้ใช้กลางคืนนะคะ เพราะโคเอนไซม์ คิว เท็น จะออกฤทธิ์ได้ดีที่สุดในช่วงกลางคืน มันจะช่วยในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนั่นเองนะคะ
ความสำเร็จนั้นต้องมาจากความสุข และแน่นอนความสุขต้องมาจากความแข็งแรงของร่างกาย และความดูดีของตัวเราครับ ดังนั้นอย่าลืมส่งต่อข้อมูลเหล่านี้ให้กับทีมงานของเราด้วย เพื่อให้ทีมงานประสบความสำเร็จเหมือนกับเรา พักกันสักครู่หนึ่งครับ แล้วมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการ Key to Success ครับ